ครับก็ Flower Food นะครับมี แนวคิดในการเริ่มจริงๆเนี่ยเป็นมาจากคุณพ่อ คุณพ่อเป็นคนส่งเสริมให้ปลูกทานตะวัน ก็เลยมีความคิดที่จะเอาทานตะวันเนี่ยนำมาขายโดยที่เอามาทำเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเหตุผลเพราะว่า เม็ดทานตะวันเนี่ยมีวิตามินที่สูงมาก นะทีนี้ก็เลยมันเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจที่เราก็เข้ามาอยู่ในธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพ จากธรรมชาติแท้ๆนะครับก็เริ่มจากเม็ดทานตะวัน ทำมาเป็นทานตะวันอบเกลือธรรมดาที่ใส่แค่เกลืออย่างเดียวแล้วเราก็คั่วแห้งจนกระทั่ง วันหนึ่งก็พัฒนาให้ทานง่ายขึ้นสำหรับเด็กก็เป็นรสอบน้ำผึ้ง นะครับก็จะเป็นตัวนี้อบน้ำผึ้งเริ่มต้นก็จะเป็นตัวนี้ หลังจากนั้นก็เราก็เริ่มชำนาญในด้านการที่ใช้ธัญพืชมาคั่วอบ ปรุงรสเค็มหรือหวานโดยใช้น้ำผึ้งนะครับก็เริ่มมีเม็ดฟักทอง เริ่มมีงาเริ่มมี ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเข้ามาทีนี้ก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆนะครับก็เป็นเราก็มีกล้วยตากเราพัฒนาเป็นกล้วยตากก็คือตัวนี้ นะครับ ก็เป็นเจ้าแรก ที่ทำกล้วยตาก นะครับ ก็เสร็จแล้วก็พอวันหนึ่งเนี่ย เราก็เอาธัญพืชทุกตัวมารวมกันซึ่งคนไทยก็บริโภคข้าวอยู่แล้วก็มีความคิดออกมามาทำเป็น ข้าวโภชนา นะครับก็จะเป็นตัวนี้เป็นข้าวกล้องผสมกับธัญพืชอีก5ชนิด นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอาหารที่ดีมากสำหรับคนไทยเพราะว่ามันไม่ได้รับแต่ข้าวอย่างเดียวมันได้ประโยชน์และทาง Flower Food เองก็ได้ทำการวิจัยกับสถาบันโภชนาการ นะว่าในด้านสารอาหาร nutrition เราได้ครบถ้วนจริงๆ แล้วก็ เราก็มีการต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับเช่นเรามีการทำเป็น เม็ดทานตะวันเคลือบช็อกโกแลต นะครับก็เป็นเม็ดทานตะวันเคลือบช็อกโกแลตซึ่ง เราพัฒนาตัว product โดยที่เราสามารถจะเรามีเพื่อนบ้านที่ขายช็อกโกแลตอยู่แล้ว เราก็นำช็อกโกแลตเข้ามาแล้วก็เข้ามา co กับสิ่งที่เราทำอยู่ นะจริงๆเราก็มีหลายตัวออกมาในหลายลักษณะนะครับแล้วก็มี งาแผ่นทานตะวันแผ่นงาแผ่น อันนี้ก็จะเป็นตัวทานตะวันแผ่นกับงาแผ่น อย่างที่บอกในตอนต้น นะครับ ก็ ตัวสินค้าพวกนี้ส่วนใหญ่เราก็ <coughs> ขายไปทางการขายเราก็ขายเข้าไปในห้างร้านสะดวกซื้อต่างๆห้างซูเปอร์มาร์เก็ตห้างร้านทั่วไป นะในช่วงแรก พอมา ช่วงหลังๆช่วงอยู่ตัวแล้วเนี่ย ก็จะมีการขายเข้าไปทาง ร้านอาหารเพื่อสุขภาพนะตาม position ที่เราวางไว้ นะครับเพราะในช่วงแรกเนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักเราก็ค่อยๆกระจายสินค้าออกไปก่อน นะพอเข้ามาใน